หมอธีระวัฒน์ เตือนคนไทยอายุ 30-40 ปีที่มีความดันสูง ต้องรีบจัดการตัวเองอนาคตอาจสมองเสื่อม เรื่องนี้ถูกเปิดเผยเมื่อ 21 กันยายน 2566 นายแพทย์ธีระวัฒน์ เหมจุฑา แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ โรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โพสต์ Facebook หัวข้อ 30-40 ความดันสูงไม่จัดการ สมองเสื่อมแน่ โดยเนื้อหา ดังนี้ ภาวะความดันโลหิตสูงเป็นภัยเงียบที่ผู้คนไม่ค่อยสนใจ ทั้งนี้มักมีความเข้าใจผิดว่าไม่เห็นมีปวดหัวเลย ก็ไม่จำเป็นต้องวัดความดัน การที่ไม่ปวดหัวนั้น เป็นเพราะความดันโลหิตนั้นค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย จะไม่มีอาการผิดปกติใดๆทั้งสิ้น และในที่สุดแล้ว เส้นเลือดที่อ่อนนุ่มก็จะเริ่มแข็งโดยมีหินปูนมาจับหรือไม่ก็ตาม และนำไปสู่เส้นเลือดหัวใจตีบตัน หัวใจวาย เส้นเลือดสมองตัน เกิดอัมพฤกษ์ โดยที่ตัวร้ายนี้สะสมอยู่นานเป็น 10 ปีค่อยเผยตัว ความดันสูงก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสมองทั้งนี้มีหลักฐานชัดเจนขึ้นเรื่อยมา จากการตรวจคอมพิวเตอร์สมองด้วยวิธีต่างๆ โดยพบความเชื่อมโยงกันชัดเจนครับ ระหว่างความดันโลหิตสูงที่ไม่ได้ควบคุมตั้งแต่อายุ 30-40 ปี กับพยาธิสภาพของอัลไซเมอร์ และสมองเสื่อมอื่นๆ และความเปลี่ยนแปลงผิดปกติในสมองส่วนสีขาวโดยการวัดการเคลื่อนตัวของน้ำ ตามเส้นใยของสมอง จากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกส่วน fractional anisotropy ประสิทธิภาพในการคุมปริมาณเลือดไปยังสมองส่วนต่างๆในแต่ละสถานการณ์ ประสิทธิภาพในการควบคุมปริมาณเลือดไปยังสมองส่วนต่างๆในแต่ละสถานการณ์ และช่องว่างรอบเส้นเลือดในสมองที่ปฏิบัติตัวเป็นท่อระบายขยะจากสมองไปทิ้ง และปริมาณของ free water ความเปลี่ยนแปลงในเนื้อสมองเส้นใยสมองและหลอดเลือดในสมองเหล่านี้มีความผิดปกติ สะสมไปเรื่อยๆ ตั้งแต่วัยกลางคนที่ไม่ได้คุมความดันโดยอายุตั้งแต่ 30-40 ปี ความดันโลหิตสูงอยู่ที่ระดับตัวบนคือ 130 และตัวล่างคือ 80 โดยที่ในคนอเมริกันนั้นประมาณกันว่ามีไม่ต่ำกว่า 44-46% ที่มีความดันสูง โดยผู้ชายจะพบมากกว่าผู้หญิง แต่เมื่ออายุเกิน 65 ปีผู้หญิงจะเริ่มพบว่ามีความดันสูงกว่าผู้ชายเนื่องจากหมดประจำเดือนขาดฮอร์โมนเอสโตรเจน การที่รู้ตระหนักถึงความสำคัญที่ต้องคุมความดันตั้งแต่แรก จะทำให้ลดภาระในการต้องดูแลสุขภาพได้อย่างมหาศาล การศึกษานี้รายงานในวารสารสมาคมแพทย์อเมริกัน JAMA Network Open 3 เมษายน 2023 โดยใช้ข้อมูลจากโครงการ Kaiser Healthy Aging and Diverse Life Experience และ The Study of Healthy Aging in African American โดยรวบรวมกลุ่มประชากรทั้งเอเชีย คนผิวดำ ผิวขาวและลาติโน ทั้งนี้โดย โดยรวบรวมกลุ่มประชากรทั้งเอเชีย คนผิวดำ ผิวขาว และลาติโน ทั้งนี้โดยตั้งสมมติฐานว่า ภาวะความดันที่เกิดขึ้นตั้งแต่อายุ 30-40 ปี จะมีผลกระทบกับดัชนีชีวภาพที่บ่งชี้สมองเสื่อม และความคงตัวในสภาพของสมองส่วนสีขาวซึ่งประกอบส่วนใหญ่ด้วยเส้นใยประสาท โดยการประเมินด้วยภาพคอมพิวเตอร์สมอง กลุ่มประชากรศึกษาทั้งสองโครงการเริ่มมีการประเมินระหว่างปี 1964 ถึง 1985 และติดตามเรื่อยมาจนกระทั่งปี 2017 และปี 2021 โดยมีประชากรในการศึกษานี้ 472 คนด้วยกัน ผลการศึกษาพบว่าคนที่สูงวัยอายุประมาณ 75 ปีโดยเฉพาะในผู้ชาย จะมีความผิดปกติในสมอง ถ้ามีความดันที่ไม่ได้ควบคุมตั้งแต่ยังอยู่ในวัย 30-40 ปี เมื่อเทียบกับคนที่ไม่มีความดันสูง ความผิดปกติที่เห็นชัดเจนคือมีปริมาณของเนื้อเปลือกสมองส่วนสีเทาที่เรียกว่าคอร์เทกซ์ยุบลงรวมถึงในสมองส่วนหน้าผากและส่วนขมับ โดยทำให้ปริมาตรของเนื้อสมองนั้นลดลงและทำให้เห็นว่าช่วงโพรงน้ำในสมองมีขนาดใหญ่ขึ้น และมีความผิดปกติในเนื้อสมองส่วนสีขาว โดยวัดจากประสิทธิภาพในการเชื่อมโยงการทำงานของสมองส่วนต่างๆ ที่เรียกว่าเป็น brain connectivity และ free water ดังที่กล่าวข้างต้น การศึกษานี้แม้ประชากรจะมีจำนวนไม่มากนัก แต่ก็มีการติดตามที่ดี แม้อาจจะมีข้อจำกัดอยู่ที่การศึกษาด้วยคอมพิวเตอร์สมองนั้น จะกระทำที่จุดเวลาเดียวกันก็ตาม แต่ผลของการศึกษานั้นอาจจะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างกันระหว่างเพศชายและหญิง โดยที่ผู้หญิงนั้นดูว่ามีความเป็นไปได้ที่ฮอร์โมนเพศหญิงจะสามารถป้องกันผลกระทบของความดันสูงต่อการเหี่ยวฝ่อของสมองได้ จนเมื่อฮอร์โมนหมด และเพศสตรีจะดูมีความแตกต่างในตำแหน่งของสมองที่ถูกกระทบจากความดันเมื่อเทียบกับเพศชาย